สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคู่ที่เป็นปัญหากันนะคะ จะเปิดแค่ฝั่งเขานะ เป็นความคิดความรู้สึกฝั่งเขา แล้วก็ เขาจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์ แล้วก็ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ แล้วก็ไพ่แนะนำ การอ่านเนี่ยจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม อย่าเอาไปตัดสินใจทำอะไรในชีวิตจริงนะคะ เพราะว่าในคลิป YouTube เนี่ยไม่รู้ว่าอ่านของใครนะคะ ไม่ได้ระบุเฉพาะเจาะจง ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ฉะนั้นให้ใช้วิจารณญาณนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะอ่ะขอดูพลังงานของคุณที่มาดูคลิปนี้ก่อนนะ ไพ่ The Moon ไพ่แห่งความคิดถึง ไพ่แห่งความ จมดิ่ง กับ เขาเรียกว่าอดีตที่มันผ่านมาหรือแม้กระทั่งความกังวล ความฟุ้งซ่าน กับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นประมาณนี้ด้วยนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดคุณดึงพลังงานตัวคุณได้ คุณจะเป็นคนที่มีความสุขมากเลยนะ เพราะว่าไพ่10ถ้วยเกิดขึ้นเนี่ย คือคุณเองอะเป็นคนที่มีความครบในตัวเองอยู่แล้ว บางคนเป็นคนโปรไฟล์ดีหน้าที่การงานดี บ้านไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่มาในเรื่องของความรักเนี่ยแหละนะคะ ถ้าเกิดถามในเรื่องของความสัมพันธ์คุณเองคุณก็อยากที่จะเริ่มใหม่กับเขา ยังอยากใช้ชีวิตคู่กลับมาเป็นคนรักกลับมาเป็นครอบครัวตัวคุณก็ยังมีการวางแผนอนาคตที่มีเขาอยู่ด้วยอยู่ตลอดเวลานะ ก็เลยทำให้บางทีอ่ะ บางสิ่งบางอย่างมันก็เลยเหมือนดึง หรือคือดึงอ่ะจะใช้คำว่าดึงไม่ให้คุณก้าวไปข้างหน้าสักทีหนึ่งนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูความคิดแล้วก็ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ Justice การตัดสินใจ ราชินีถือเหรียญ เขาเป็นคนที่มีฟอร์มเยอะนะ เป็นคนที่แบบว่า กลัวการเสียหน้ามากๆ มากๆเลย เด็กถือถ้วย แอบส่องคุณอยู่นะเนี่ย ราชินีถือถ้วย โอ้ ไพ่ดีมากๆเลย 9ไม้เท้า โอเค ทีนี้จากไพ่เนี่ยในเรื่องของความ คิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเขาวางเรื่องของคุณหรือลืมเรื่องของคุณไปแล้ว หรือแม้กระทั่งลืมคุณไปแล้วอะไม่ได้ลืม เพราะไม่นั้นอาจจะไม่มีไพ่ชัดจิตเกิดขึ้นการ คิดทบทวน คือตัวเขาน่าจะรู้ว่า เขาเองเขาก็เป็นคนที่เอาเปรียบในความสัมพันธ์เหมือนกัน จะเป็นคน คุณเองจะเป็นฝ่ายที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์มากๆนะ หรือแม้กระทั่งคุณเป็นคนใจดีอะเวลาที่เขามีปัญหาอะไรอะเกิดขึ้นในชีวิต หรือแม้กระทั่งปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณเองคุณก็ไม่เคยแบบ ถอยห่างหรือไม่เคยปล่อยมือเขาอะนะคะ คุณเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนคอย support เขาตลอดมา แต่คนคนนี้เป็นคนที่ Justice เป็นคนที่คิดช้านะ คิดช้ามากมากแบบมากๆอะ เหมือนถ้าเกิดแบบให้เขาตัดสินใจเรื่องของคนอื่น เรื่องปัญหาการแก้ปัญหาการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะเป็นคนที่ออกแนวคิดออกไอเดียได้ดีนะ ได้เด็ดขาด แต่พอเป็นเรื่องของตัวเองคือตกม้าตายโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก นะคะ หากคุณถามว่าสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขาเนี่ย มันมีค่ามากไหม มันมีค่า บ้างไหม มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มี ความดีที่คุณได้ทำให้กับเขาเนี่ยแหละ เป็นสิ่งที่ผุดขึ้นมาในใจของเขาในความคิดของเขา สิ่งที่เขาคิดคือ คุณเองอ่ะเป็นคนที่แบบว่า ดูแลเขาดีมากๆนะ ราชินีถือถ้วย คุณเป็นคนที่ให้เขา บางทีให้เงินให้ทองให้เวลาให้สิ่งของ หรือให้อะไรก็ได้ที่คุณให้สามารถที่จะให้ได้อะ คุณให้หมดหน้าตัก นะคะ คุณให้หมดหน้าตักเลย แล้วก็ คือความจริงใจคุณมีเกินเบอร์อะ ซึ่ง ตัวเขาเองอะ ไม่เคยได้รับความจริงใจที่บริสุทธิ์ใจ ขนาดนี้จากใคร เขามีความเป็นห่วงคุณด้วยนะคะ เพราะว่าอีกในหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่หนึ่งในบางคนนะ คุณอาจจะเป็นคนที่โดนเอาเปรียบบ่อย บางทีไม่ใช่เป็นเรื่องความรัก บางทีเอาเปรียบจากคนรอบข้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความห่วง หรือบางคนตัวคุณอาจจะมีโรคประจำตัวอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะ เขาลืมเรื่องราวในอดีต ที่คุณกับเขาได้ใช้เวลาร่วมกันหรือยังอย่างนะคะ มีความแอบหึงแอบหวงคุณอยู่ด้วยนะว่า เพราะก็กลัว คือคนที่เคยได้รับอะได้รับมาตลอดเนี่ย เขาก็กลัวว่าคุณจะไปทำ สิ่งดีๆ หรือไปให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่เขาอะไรอย่างเงี้ย มีความหึง มีความหวงเกิดขึ้น มีความคิดมากเกิดขึ้น เพราะเอาจริงๆแล้วอะ <coughs> ตัวเขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถที่จะหาคนแบบคุณน่ะได้จากที่ไหน The Star เนี่ยเป็นไพ่แห่งความคิดถึง อีกในหนึ่งอะเวลาที่เขาทำอะไรผิดพลาด คุณไม่ค่อย ซ้ำเติมเขา เขารู้สึกว่าเวลาที่เขาอยู่กับคุณแล้วเขาเย็น คุณอาจจะไม่รู้ตัวว่าคุณเหมือนเป็น คือคุณเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาอะในการใช้ชีวิตในการเติบโตไปข้างหน้าไพ่ The Star เนี่ยคือคุณเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะขอโทษนะคะกล้องสั่น เขาเรียกว่า บางทีคุณก็ใช้ชีวิตของคุณเนี่ยแต่คุณ มีความแบบก้าวไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวนะคะ อีกในหนึ่งอะถ้าเกิดคุณนิ่งในตอนนี้นะเขารู้สึกว่าคุณนิ่งเกินไปแล้วเขาจะเหมือนกับคนที่เริ่มร้อนรนแล้วนะคะ เขาเองเขาก็รู้ตัวว่าเขาไม่ใช่คนรักที่ดีพอ แต่เขาก็ยังอยากไปต่อกับคุณบางทีมีความรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณด้วยซ้ำถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้มีในเรื่องของระยะทางคนคนนี้มี เกณฑ์คิดที่จะอยากเดินทางมา หาคุณนะ อีกในหนึ่ง เคยได้ยินไหมเวลาที่เราพูดคุยกับใครแล้วเราได้เป็นตัวของตัวเองอะนั่นน่ะเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณน่ะเขารู้สึกว่าเขาได้เป็นตัวเองนะคะถึงจะมีความแบบเอาแต่ใจถึงจะมีความแบบต้องเรียกร้องความสนใจหรือเป็นด้านลบอะค่ะ แต่เขาก็รู้ว่าไม่มีใครรับเขาได้เหมือนที่คุณรับได้กับเขาอีกในหนึ่งอะ ตอนเขามีปัญหาอะไรเขาสามารถที่จะพูดคุยหรือ คุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเขาได้อย่างที่บอกว่าคุณคอยอยู่เคียงข้างเขาตลอดอะแล้วเรามาดูกันว่าแล้วเขาคิดจะทำอย่างไรต่อไปในความสัมพันธ์นี้นะคะไพ่ The Sun เกิดขึ้น สักครู่นะคะ ไพ่ The Sun The Sun มานี่เป็นนิมิตหมายที่ดีเลยนะสำหรับอะไรที่แบบเป็นปัญหาอะไรที่มันคลุมเครืออะไรที่มันมืดมัวน่ะ10ดาบ ขอขยาย10ดาบหน่อยนะคะ8เหรียญ ราชาถือถ้วย ราชินีถือดาบแต่เขาเดาทางคุณไม่ออกอะ4เหรียญ ราชินีถือดาบ4เหรียญขอดู4เหรียญหน่อย6ดาบ ต้องใช้เวลาสักพักใหญ่สำหรับคนคนนี้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วแต่อันนี้เป็นดวงโดยรวมมากๆอย่างที่บอกอะค่ะไพ่แห่งความคิดทั้งนั้นเลย แต่เป็นไพ่ take action เนี่ย มันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะ คือเอาจริงๆแล้วอะจากพลังงานนะคะจากตามหน้าไพ่ The Sun เนี่ยสิ่งที่เขาคิดที่จะทำอย่างไรต่อไปก็ตรงตามหัวข้อแหละแต่จะลงมือทำเมื่อไหร่เท่านั้นเอง คือการพูดคุยการปรับความเข้าใจถึง การหันหน้ามาคุยกันนะคะ เพราะว่า The Sun เนี่ยตัวเขาเองอะถ้าคุณกับเขามีเรื่องอะไรที่ยังติดค้างกันในใจเนี่ยหรือแม้กระทั่งเขาเองอะเขาก็จะเป็นคนที่ให้คุณตัดสินใจว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้จะพูดคุยกับเขาต่อหรือจะไม่พูดคุยกับเขาต่อทั้งที่ในใจเขาอะ อยากไปต่อกับคุณนะ แต่มีความแบบไม่กล้าพอไพ่สี่ถ้วยไม่กล้ามากพอเพราะว่าอะไรเขารู้ว่าเขาได้ทำให้คุณแบบเจ็บหนักหรือทำให้คุณแบบ ออกแนวสาหัสเลยอ่ะคือเขาน่าจะมีความคิดที่ว่าเขาไม่ใช่คน รักที่ดีอ่ะนะคะ <coughs> ในตอนที่เขามาพูดคุยกับคุณเนี่ยเขาจะควบคุมอารมณ์ในด้านที่อยากกลับมาคืนดีมากๆนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนคนที่กลัวเสียหน้าด้วยนะคะมีความหวงแหนคุณมากนะเพราะว่ากลัวว่าคุณจะ move on หรือไปจากเขาจริงๆเขาเองอะถามว่าตอนนี้ในความนิ่งเงียบของเขาอะไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดมากนะ คิดมากเลยนะคะราชาถือดาบเพราะว่าเขาน่าจะพูดหรือทำอะไรบางอย่างให้คุณรู้สึกแย่ให้คุณรู้สึกแบบ ผิดเป็นฝ่ายผิดหรือ ใช้อารมณ์คำพูดที่มันรุนแรงนะ กลัวนะเนี่ย กลัวว่าคุณจะ move on อีกในหนึ่งสิ่งที่เขาคิดจะทำคือ เขารู้แล้วอะค่ะว่าความสัมพันธ์เนี้ยปัญหามันเกิดจากตรงไหน บางทีปัญหามันเกิดจากในเรื่องของการเงินครอบครัวไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งบางทีอะมันเป็นปัญหาบางคนบางคู่เป็นปัญหาที่แก้ได้ยากมากๆ ก็เลยทำให้เขาเองอะ เขาก็ยังคิดถึงการแก้ปัญหานั้นอะไม่ออกเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถามว่าการวางแผนในความสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์มันราบรื่นอะมีไหม มีนะ อีกในหนึ่งคนคนนี้ถ้าเกิดว่า ความสัมพันธ์น่ะเคยฝืนกันมาตลอด เขาเองเขาก็รู้ในสิ่งที่เขาฝืน ตัวคุณเองก็น่าจะรู้ในสิ่งที่คุณฝืนนะคะ อีกในหนึ่งอ่ะเขาชอบนะ เขาชอบเวลาที่คุณอ่อนหวานอ่อนโยนดูแลกับเขา ดูแลเขานะคะ การพูดให้คุณเข้าใจบางทีคนคนนี้มีความ เขาอาจจะแบบ ในบางคนนะคะ เขาหายไปไหนมาอ่ะเขาก็จะบอกคุณให้คุณเข้าใจว่า เขาไปทำนั่นนี่มาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน มาดูข้อความจากเขาถึงคุณกันนะคะ The Emperor คนคนนี้มีความเอาแต่ใจนะ คุณเตรียมตั้งรับดีๆ เขาจะลุยกลับมาเดินหน้าง้อคุณ The Emperor คือ เขาคิดตลอดว่าเขาไม่ดีพอ แต่เขาก็อยากไปต่อกับคุณ The Empress โอ้โห เขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาเองเขาก็ตัดคุณไม่ได้นะ คุณมีแรงดึงดูดจากเขามากๆ ที่บางทีเป็นอธิบายด้วยคำพูด ให้เขาอธิบายอ่ะจะยากมาก แต่เขาก็รู้สึกว่าเขาอะตัดคุณไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเขาจะกลับมาตอบแทนสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้กับเขานะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากให้คุณแบบทำดีๆอย่างที่ทำกับเขาอะทำกับคนอื่นเขารับไม่ได้นะคะ สามเหรียญการเริ่มความสัมพันธ์ การดูแลความสัมพันธ์นี้กันขึ้นมาใหม่ การพูดคุย เขาอยากคุยกับคุณนะ เก้าถ้วย เขามั่นใจว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง เขานึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่ะ เรามาดูคำแนะนำจาก ไพ่กันว่าไพ่อยากแนะนำอะไรคุณในความสัมพันธ์นี้ Inner Peace การเข้าใจตัวเองว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไร บางทีอย่าเพิ่งไปคิดด้านลบมากในเรื่องของความสัมพันธ์หรือจินตนาการด้านลบอะค่ะ ลองสร้างจินตนาภาพในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ความรู้สึกเป็นอิสระ ปลดปล่อยความรู้สึกทุกข์ ความรู้สึกเศร้าทิ้งไป อย่าพันธนาการตัวเองไว้ในความทุกข์ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เขาคิดถึงคุณนะ ราชินีถือไม้เท้าเนี่ย คิดถึงอยากปรับความเข้าใจ โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ